สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูวิธีการนะครับถอนเงิน OD นะครับ ที่สมาชิกยื่นกู้ไว้นะครับ เอามาใช้นะครับ หรือการโอนเงินไปยังธนาคารอื่นนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็ มาดูกันนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเข้าเว็บไซต์ของสหกรณ์ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกระบบสมาชิกออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วใส่ username password ลงไปนะครับ เลขที่สมาชิกนะครับ รหัสผ่านนะครับ ตัวนี้แล้วกด sign in นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ตัว OD นะครับ ตัว OD จะมีเมนูนะครับในแถบสีม่วงๆนะครับ ถ้าเป็นมือถือจะขีดสามขีดนะครับ ให้เลือกที่บัญชี OD นะครับ จากนั้นคลิกโอนเงิน OD นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสมาชิกจะต้องโอนเงินจากบัญชี OD นะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นบัญชีพักนะครับ บัญชีพักตัวนี้คือเป็นบัญชีคอยนะครับ เป็นตัววงเงินที่ ทางสหกรณ์ได้อนุมัติให้กับสมาชิกนะครับ ตัวนี้ เมื่อนะครับเมื่อ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ บัญชีเงินฝากตัวนี้นะครับ จะเป็นบัญชี OD นะครับ เลขที่ OD ตัวนี้นะครับ อ่ะ วงเงินนะครับ อันนี้คือวงเงินที่ที่เหลือนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกบัญชีปลายทางนะครับ บัญชีปลายทางตัวนี้จะเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ บัญชีออมทรัพย์เล่มแดงของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดโอนเงินนะครับ สี่ร้อย บาท สมมติว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ใน OD สี่ร้อย นะครับ ผมก็โอนเงินตัวนี้ สี่ร้อย นะครับ อ่าเซฟ เมื่อเซฟนะครับ ระบบ จะโอนเงินทันทีนะครับ จะโอนเงินทันที แต่ประเด็นคือว่า ผมยังไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะครับ ผมเลยยังไม่โอนนะครับ ถ้าโอนวันนี้นะครับ ดอกเบี้ยจะถูกคิดทันทีเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของการโอนเงินนะครับ OD นะครับ โอนเสร็จบันทึก นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ยอดเงินจะเข้าไปอยู่ในส่วนของบัญชีออมทรัพย์เล่มสีแดงนะครับ สมาชิกสามารถที่จะดูในส่วนของข้อมูลบัญชีเงินฝาก นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ บัญชีเล่มแดงนะครับ วันที่ถึงวันที่นะครับดูได้ หรือ จะดูการโอนเงินระหว่างบัญชีต่างประเภทก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะของตัวนี้ว่ายอดเงินเท่าไหร่นะครับ จะโอน อันนี้คือเราดูดูยอดเงินของเราได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องการโอนเงินออกไปยังธนาคารอื่นนะครับ ให้คลิกที่เมนูนันทนาคอนเน็กนะครับ ตรงนี้ โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ เลือกบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ บัญชี ออมทรัพย์นะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท นะครับ ก็โอนนะครับ โอนจากตรงนี้นะครับ ไปยังบัญชีปลายทางก็คือธนาคารที่ทางสมาชิกได้ เขียนคำร้องไว้นะครับอ่ะอย่างของตัวนี้ก็ไทยพาณิชย์นะครับ ระบบจะ default ขึ้นมาให้นะครับ ตามที่เราได้เขียนเรื่องไว้นะครับ ตัวนี้คือผูกไว้นะครับ จากนั้นทำการกดตรวจสอบข้อมูลนะครับ เช็ค เอส เอ็ม เอส อันนี้คือการโอนเงินออกนะครับ ก็สรุปนะครับการโอนเงินนะครับ OD ใช้นะครับ สมาชิกจะต้องโอนจาก OD เล่ม OD ที่จะขึ้นด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ โอนไปยังบัญชีออมทรัพย์เล่มสีแดงก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะให้โอนเข้าไปแค่บัญชีเดียวนะครับ ของสมาชิกนะครับ คือบัญชีเล่มสีแดงนะครับ ใส่จำนวนเงินและบันทึกนะครับ จากนั้นค่อยมาถอนหน้าเคาน์เตอร์ หรือ ทำออนไลน์เอานะครับ อันนี้คือกระบวนการของการโอนเงินใช้นะครับสำหรับสมาชิกที่กู้ OD นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ